ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะไปบ้านบอสบอยนะคะ จะเรียกว่าบุกเลยเพราะว่าบอกเขาแล้ว แล้วเขาก็บอกว่าเออ welcome มาเลยพี่มาเลย ค่ะ จะไปทำไมนะคะ อ่า พอดีคุณนายเพื่อนสาวของดิฉัน
สวัสดีครับ
เขาวาดรูปเอ่อให้บอสบอยแล้ว แล้วว่าจะเอาไปให้ที่หน้าห้านหมอลำ แล้วทีนี้วันที่อยู่หน้าห้านหมอลำอ่ะมันไม่มีความเขาเรียกว่า มันไม่ได้มีจังหวะที่จะสามารถเอาไปให้เขาได้นะคะ ก็เลยแบบต้องเก็บภาพวาดไว้ พอเก็บภาพวาดไว้อ่าเอ่อคุณเขาก็กลัวว่าเออภาพน้องจะสูญสูญหายไปนะคะ ยานเสียหายยานผ่ามันนั่นเกาที่ไหนบุอันฉันยากปานไหนกับแบบว่า เอาภาพไปให้บอส เอาภาพไปให้บอส โอเค วันนี้ฉันเลยนัดหมายบอสแล้วเรียบร้อย และตอนนี้ก็คือกำลังจะไปที่บ้านบอสนะทุกคน แต่ไม่ไลฟ์สดนะคะ กลัวแม่ด่าค่ะ แม่บอกว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่จะไปบ้านดาราไม่ได้ <laughs> ก็ตอบแม่ว่าค่ะ สวยๆ แต่ก็ทำค่ะ จบข่าว กำลังเดินทางจะไปบ้านบอสบอย มันก็จะ happy happy หน่อยนะคะ
เปิดคลิปบ่อยๆนะ
เอาสวัสดีค่ะ อักษราพาไป
ว่า สวัสดีครับผม คุณนายเที่ยวเก่ง Channel ครับผม วันนี้เราจะไปเที่ยวไหนครับอาจารย์เยี่ยม
เราจะไปบ้านคุณบอยสิริชัยใจเกินร้อยค่ะ
บางคนก็บอกว่าบอสบอย บางคนก็บอยสิริชัย บางคนก็ให้เรียกหัวหน้านะครับ แต่ผมจะเรียกหัวหน้านะครับผมผมสนิทใจเรื่องหัวหน้ามากกว่านะครับ
ค่ะ ค่ะ ดิฉันเรียกบอสบอยค่ะ
ใครชอบแบบไหนก็เรียกแบบนั้นเลยนะครับ
ดิฉันแบบว่าเมียฝรั่งค่ะ ดิฉันต้องแบบบอสบอยเท่านั้น
โอเค เดี๋ยวเจอกันนะครับผม
ค่ะ นัดหมายผู้ชายเรียบร้อยค่ะทุกคน เนี่ยนะทุกคนให้ดูสภาพการจราจรช่วงห้าโมงจะหกโมงนะคะทุกคนหกโมงแล้วค่ะ ตอนนี้หกโมงเก้านาทีนะคะ ก็คือแบบบ้านเจ๊เนี่ยไม่ได้ไกลจากบ้านบอสนะ แต่ปัญหาที่เจอก็คือแบบว่าการ traffic jam คืออะไรอะพี่นาย รถจราจรติดขัด มันก็เลยไปแบบพุ่งพุดปรูดไม่ได้นะทุกคนรอนิดนึง
ของหัวหน้าทำไมหน้าเรียวอ่ะ
ห่วย
ตกใจตัวเองเลย
ใส่ฟิลเตอร์แบบหนาเรื่องเนาะ
คือถามยังสัน
โอ้หน้าเรียว
อันนี้แอบถ่ายค่ะ เป็นคนแอบถ่าย
รูปวาดผมโอ้แบบภาพ
ถูกใจไหมล่ะ
ชอบครับจริงๆรูปนี้แบบผมนี้เสื้อตัวนี้ก็คือแบบเป็น
เพราะว่าครั้งที่แล้ว
โลโก้เลย
เป็นเป็นโลโก้ครับ โลโก้ของบอยตั้งแต่เปิดวงปีแรกเลย
ว่าเขานะ ยานผู้สาวแบบว่าเห็น
อืม
เอ้า
นี่ด
ทุกคนมาหาบอสค่ะวันนี้
ี <laughs>
บริค้านเข้าเหรอได้ค่ะมันนี่แบบแล้วนางก็ฝืนจะซื้อว่าต้องดราม่าเด้อ
โอ้ มือนั่นมันนั่งกับพื้นบ่ได้ครับ
เออ
เพราะว่าบอยผ่ามาใหม่แล้วทีนี้
บ่เข้าใจเลย
ย้ายครับ
ถ้า ถ้านั่งที่พื้นมันก็จะแบบเหมือนกับมันแผลมันมัน
เออพี่รู้พี่เข้าใจพี่เข้าใจ
มันสิ อันนี้ใส่กัน พี่ๆวันนั้นก็เอาเสื้อมาให้ครับ วันที่บอยออกจากโรงพยาบาล วันนี้ก็มีภาพวาดมาให้
เป็นพี่นายเป็นคนวาด
อืม
ตอนแรกว่าจะเอาไป
อ๋อ
ให้ที่เวทีสถานการณ์มันฟินเกินไปพี่นอนกิ้ง
เออ
คือ
ไปกับพื้นดินแล้ว
คือทั้งจะหอบมาลัยทั้งถือเงินทั้งอะไรผม ผมก็เลยบอกว่าเออมันมันไม่เหมาะแล้วล่ะ
พี่กิ้งแบบเอ่อรอบลานวัดน่ะเกี้ยงน่ะเพราะพี่น่ะพี่ทั้งกิ้งทั้งชักลงไปชักดิ้นชักงอลงไป
อืมขอบคุณนะครับผมคือป่ะครับพี่น้องทุกคนเหมือนไหมครับ อืม ขอบคุณมากมากครับผมเดี๋ยวไปจะเอาตั้งไว้ตรงนี้เลย
ตาเราไม่กวนนานหรอก
อ่า
โอ้
พี่ย้ำบอกว่าพี่นายบ้านบอสเป็นสีเทานะพี่นายเอาขาวขาวด้วยเหรอว่า
ไม่เข้าเลย
เข้าเข้าครับ ถ้าสีขาวมันก็จะเดี๋ยวว่าจะเอาติดไว้นี่
คือ คือ
จริง ๆ มีโลมีโล่ของ YouTube ยังยังไม่ติดเลยพอดีเลย
เห็นอยู่มึง
คือยังไงล่ะคือแบบผมยังไม่จำไม่ได้เลยว่าบ้านหัวหน้าสีอะไร
อืม
เอา ตอนแรกก็ทีมซ้อนะตอนหลังพอเจอบอสแล้วจะทีมอย่างไรล่ะเป็นสี
เออ
เป็นสีทีมเจ้าบ่าวแล้วล่ะทุกคนสีทีมเจ้าบ่าวแล้วล่ะ
ภาพหน้าขอเป็นภาพคู่
ทุกวันค่ะทุกคน
เราคนบ้านเดียวกันดินี่คนสารคามเด้
เนียน
พี่เอี้ยมโอ้มีคนบอกว่าพี่เอี้ยมมาหาบอสวา
เออ
โอ
ซานแสดงว่า
โอ้ พี่ดังแล้วนะทุกวันเนี่ย
้จำได้
เออ
ทุกวันนี้พี่ดังแล้วค่ะทุก
อ่า
มีคนบอกว่ารอบต่อไปขอภาพคู่
คน
ภาพภาพคู่กับใครครับผม
เอา
ใครเฮือใครเฮือ
อืมไม่ไม่เพราะว่ามี
เอาภาพ
ให้ให้
คนถามเยอะครับ
ให้ภาพคู่กับใครเฮือ
ก็อยากรู้ว่าภาพคู่
ภาพคู่กับใครครับ
อืมอืมภาพคู่กับใครครับ
เออภาพคู่กับใครคะทุกคนช่วยบอกพี่หน่อยพี่แบบไม่รู้พี่ใสๆ
อืม
ไหนไหนเห็นว่าไงเห็นว่าไงป้ามองไม่เห็น
คู่สอนี่เด
ยา
โอ้
้นี่เด้เลย โอ้ยาวเลย
นี่
ใจเย็นครับทุกคนใจเย็น
อืม
คอมเมนต์แบบมันอ่านไม่ทัน
ซอทำไมไม่เข้ามาบอกนะว่าซออยากได้ภาพไหนน่ะ
โอ้วันนี้วันนี้มีร้องเพลงที่อุดรครับ
อ๋อ
เมื่อคืนผมก็ไลฟ์สดตามจนดึกเลยครับ
อืม ถ้าเวลานี้ก็ น่าจะ sound check อยู่
พี่ก็จะพี่ก็จะเกาะกระแสโดยการแบบเมาส์มอยรีวิวบอสรีวิวซอ
โอ้บอยติดตามอยู่
ไม่
เลื่อนไปก็เจอพี่เยี่ยม
ฉันเริ่มอายแล้วล่ะ
ไปติดตามอยู่เนาะ
อื
แต่ว่าฟิลเตอร์บอส
ม
ยังไงก็ไม่รู้อ่ะ
หน้าเรียวใช่ไหมครับ
เร็วมากเลยครับ
บอเดพี่ว่าหน้าบอยอยู่ข้างนอกกับอยู่ในกล่องอะไม่เหมือนกัน
ได้ไหมครับ
อยู่ข้างนอกแบบหน้า หน้ารูปไข่ <laughs> หน้ารูปไข่รอเรือทุกคน <laughs> แต่ว่าอยู่ในกล้องมันอ้วนเกิน ในกล้องมันอ้วนเกิน
ทำไมรู้เวลาเนาะเอา
นัดกันอยู่เนาะ
ก็ได้ยินเสียงร้องเพลงเรานึกว่าแบบนักร้องในวงร้องเพลง เราคิด
ป้าป้าเลยอย่ากวนนานเดี๋ยวแฟนคลับเขาจะอันนี้
ขอบขอบคุณมากมากนะครับผม
ค่ะเดี๋ยวจะวาดมาให้นะทุกคนรอบหน้าเดี๋ยวจะวาดมาให้นะอยากปันใดกับสิมาดอกมาหาผู้เบาเนาะ
พี่แอม รอภาพคู่ถ้าภาพคู่นี้ต้องได้สองแผ่นเนี่ย
อืม
เออรู้แล้วล่ะ
เออ
ต้องต้องสั่งผมครับต้องสั่งผมครับ
โส วาด วาดเสือมาให้กะกะกะจมมาว่าคือเขาอยากใดคือเขาแหมมึงจักอีหยังดอกบ่ต้องมาถามเด้อว่าเขามากันบ่จักจังใดดอกว่าเสือมาให้ก็อยากใดคือกัน
เออ
ไปแล้วไปแล้วจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
ขอบคุณพี่ย้ำครับผมขอบคุณ
เดี๋ยวจะไม่ถ่าย
สวัสดีค่ะ
ครับ
รูปกับอ่า
เอาถ่ายถ่ายรูป
โอเคครับ
โอ้ยสูเสียเวลาเขาไหม
อาจารย์ถ่ายให้หน่อยครับไม่เป็นไรครับ
ไม่ไม่ครับ ได้เลยบอยไม่ได้ไปไหนอยู่แล้ววันนี้คือยุ่งทั้งวันเลย
ครับสวัสดีครับสวัสดี
นี่บ้านเอบีใช่ไหมครับ
สวัสดีครับผม
บ้านเอบีใช่ค่ะ
บ้านเอบี
เป็นลูกบ้านเพื่อน
เอาทำไม ทำไมกล้องของของ ของหัวหน้าทำไมหน้าเรียวอ่ะ
ทำไม
ตกใจตัวเองเลย
<laughs> ใส่ฟิลเตอร์แบบหนาเรียวเนาะ
ลืมถามเลยค่ะ
โอ้ก็หน้าเรียว
อันนี้แอบถ่ายค่ะ
รูปวาดผมโอ้แบบภาพ
ถูกใจไหมล่ะ
ถูกชอบครับจริงๆรูปนี้แบบผมนี้เสื้อตัวนี้ก็คือแบบเป็น
เพราะว่าครั้งที่แล้ว
โลโก้เลย
เป็นเป็นโลโก้ครับ โลโก้ของบอยตั้งแต่เปิดวงปีแรกเลย
บ่เขาน้ำดอกยานยุคขาวแบบว่าเห็น
นี่ครับ
เอ้า
นี่เด
ทุกค้ นมาหาบอสค่ะวันนี้
<laughs>
บ่ได้ข้ามเข้าเหรอได้ค่ะมื้อนี้แบบเล่านางกับพื้นซื่อๆบ่ต้องด่ามาเด้อ
โอ้ มือนั่นมันนั่งกับพื้นบ่ได้ครับเพราะว่าบอยผ่ามาใหม่แล้ว
เออ บ่เข้าใจเลย
ผมซื้อให้ก็ได้ครับ
ทีนี้ถ้า ถ้านั่งที่พื้นมันก็จะแบบเหมือนกับมันแผลมันมัน
เออพี่รู้พี่เข้าใจพี่เข้าใจ
มันสิ อันนี้ใส่กัน พี่ๆวันนั้นก็เอาเสื้อมาให้ครับวันที่บอยออกจากโรงพยาบาล วันนี้ก็มีภาพวาดมาให้
เป็นพี่นายเป็นคนวาด
อืมเป็นเป็นศิลปินด้วยนี่อ่า
ครับผม
ศิลปินอิสระ
เมื่ออยู่บนเวทีคือผมดูแล้วสถานการณ์ไม่ครับ
ตอนแรกว่าจะเอาไป
อ๋อ
ให้ที่เวทีสถานการณ์มันฟินเกินไปพี่นอนกิ้งไปกับพื้นดินแล้ว
เออ เออ
คือทั้งจะหอบมาลัยทั้งถือเงินทั้งอะไรแบบ ผมก็เลยบอกว่าเออมันมันไม่เหมาะแล้วล่ะ
พี่กิ้งแบบเอ่อรอบลานวัดน่ะเกี้ยงน่ะเพราะพี่นะพี่ทั้งกิ้งทั้งชักลงไปทั้งดิ้นชักงอลงไป
เออขอบคุณนะครับผมคือป่ะครับพี่น้องทุกคนเหมือนไหมครับ
เหมือน
อืม ขอบคุณมากมากครับผมเดี๋ยวไปจะเอาตั้งไว้ตรงนี้เลย
ตาเราไม่กวนนานหรอก
อ่าโอ้พี่ย้ำบอกว่าพี่นายบ้านบอสเป็นสีเทานะพี่นายเอาขาวขาวด้วยเหรอแบบ
ไม่เข้าเลย
เข้าเข้าครับถ้าสีขาวมันก็จะเดี๋ยวว่าจะเอาติดไว้นี่จริงๆมีโลมีโล่ของ
คือ คือ
YouTube ยังยังไม่ติดเลยพอดีเลย
เห็นอยู่มึง
คือยังไงล่ะคือแบบผมยังไม่จำไม่ได้เลยว่าบ้านหัวหน้าสีอะไร
อืม
เอา ตอนแรกก็ทีมซอสนะตอนหลังพอเจอบอสแล้วจะทีมอย่างไรล่ะเป็นสีเป็นสีทีมเจ้าบ่าวหรอกล่ะทุกคนสีทีมเจ้าบ่าวหรอล่ะ
เอ อ ภาพหน้าขอเป็นภาพคู่อ๋อ
ได
ภาพต่อ้ไปขอเป็นภาพคู่นะครับ
แบบบ้านพี่ห่างจากนี่แค่สิบกิโลพี่มาได้ทุกวันค่ะทุกคน
อืม เราคนบ้านเดียวกันดินี่คนสารคามเด้
แมน
พี่เอี้ยมโอ้มีคนบอกว่าพี่เอี้ยมมาหาบอสวา
เออ
โอ
ซานแสดงว่ามี
โอ้พี่ดังแล้วนะทุกวันเนี่ย
้จำได้
เออ
ทุกวันนี้พี่ดังแล้วค่ะทุก
อ่
มี
คน
า
คนบอกว่ารอบต่อไปขอภาพคู่
ภาพภาพคู่กับใครครับผม
เอา
ใครเฮือใครเฮือ
อืมไม่ไม่เพราะว่ามี
เอาภาพคู่
ให้ให้
คนถามเยอะครับ
ให้ภาพคู่กับใครเฮือ
ก็อยากรู้ว่าภาพคู่
ภาพภาพคู่กับใครครับ
อืมอืมภาพคู่กับใครครับ
เออภาพคู่กับใครคะทุกคนช่วยบอกพี่หน่อยพี่แบบไม่รู้พี่ใส
อี
ๆไหนไหนเห็นว่าไงเห็นว่าไงป้ามองไม่เห็น
คู่สอนี่เด
ยา
โอ้
้
<laughs>
นี่เด้ก็ โอ้ยาวเลย
อืม
ใจเย็นครับทุกคนใจเย็น
อืม
คอมเมนต์แบบมันอ่านไม่ทัน
ซอทำไมไม่เข้ามาบอกนะว่าซออยากได้ภาพไหนน่ะ
โอ้วันนี้วันนี้มีร้องเพลงที่อุดรครับ
อ๋อ
เมื่อคืนผมก็ไลฟ์สดตามจนดึกเลยครับ
อืม ถ้าเวลานี้ก็ น่าจะ sound check อยู่
พี่ก็จะพี่ก็จะเกาะกระแสโดยการแบบเมาส์มอยรีวิวบอสรีวิวซอ
โอ้บอยติดตามอยู่
เว้ย
เลื่อนไปก็เจอพี่ยำ
ฉันเริ่มอายแล้วล่ะ
บอยติดตามอยู่เนาะอืม
แต่ว่าฟิลเตอร์บอส
อืม
มันยังไงก็ไม่รู้อ่ะ
หน้าเรียวใช่ไหมครับ
เร็วมากเลยอ่ะ
บอยเนี่ยพี่ว่าหน้าบอยอยู่ข้างนอกกับอยู่ในกล่องอ่ะไม่เหมือนกัน
แม่นบ่ครับ ใช่ไหมครับ
อยู่ข้างนอกแบบหน้า หน้ารูปไข่ หน้ารูปไข่รอเรือทุกคน แต่ว่าอยู่ในกล้องมันอ้วนเกิน ในกล้องมันอ้วนเกิน
ทำไมรู้เวลาเนาะเอา
นัดกันอยู่เนาะ
ก็ได้ยินเสียงร้องเพลงเรานึกว่าแบบนักร้องในวงร้องเพลง ไม่คิด
ป้าป้าเราอย่ากวนนานเดี๋ยวแฟนคลับเขาจะอันนี้
โอ้ขอบขอบคุณมากมากนะครับผม
ค่ะเดี๋ยวจะวาดมาให้นะ
อ่า
ทุกคนรอบหน้าเดี๋ยวจะวาดมาให้นะอยากเป็นไหนกับสิมาดอกมาหาผู้บ่าวเนาะ
พี่เอ็ม รอภาพคู่ถ้าภาพคู่นี้ต้องได้สองแผ่นเด้
อืม
เออรู้แล้วล่ะ
ต้องต้องสั่งผมครับต้องสั่งผมครับ
สัว วาด วาดเสือมาให้กะกะกะจมมาบ่คือเขาอยากได้คือเขาแหมอู้จักมีหยังดอกบ่ต้องมาถามด้วยว่าเขามากันบ่จักจังใดดอกว่าเสือมาให้ก็อยากได้คือกัน
เออ
ไปแล้วไปแล้วจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
ขอบคุณพี่ย้ำครับผมขอบคุณ
เดี๋ยวจะไว้ถ่าย
สวัสดีค่ะ
ครับ
รูปกับอ่า
อ่าถ่ายถ่ายรูป
โอเค
โอ้ยสูเสียเวลาเขา
ครับ
อาจารย์ถ่ายให้หน่อยครับ
ไหม
ไม่ไม่ครับ
ไม่เป็นไรครับ
ไม่เลยบอยไม่ได้ไปไหนอยู่แล้ว วันนี้คือยุ่งทั้งวันเลย ก็ตอนนี้คือว่างครับ จะมาไลฟ์สดหลายคนแบบ
อืม
เอามุมสูงนะเห็นเหนียงครับ
ส่งข้อความมาเป็นอะไรหรือเปล่าฮะ
ผมยังไม่จำไม่ได้เลยว่าบ้านหัวหน้าสีอะไร
เอา ตอนแรกก็ทีมซอนะตอนหลังพอเจอบอสแล้วจะทีมอย่างไรล่ะเป็นสีเป็นสีทีมเจ้าบ่าวหรอกล่ะทุกคนสีทีมเจ้าบ่าวหรอล่ะ
เอ อ ภาพหน้าขอเป็นภาพคู่ อ๋อ
ได
ภาพต่อไป้ขอเป็นภาพคู่นะครับ
แบบบ้านพี่ห่างจากนี่แค่สิบกิโลพี่มาได้ทุกวันค่ะทุกคน
อืม เราคนบ้านเดียวกันดินี่ คนสารคามเด้
แมน
พี่เอี้ยมโอ้มีคนบอกว่าพี่เอี้ยมมาหาบอสละ
เออ
โอ
ซานแสดงว่ามี
โอ้
้จำได้
พี่ดังแล้วนะทุกวันเนี่ย
เออ
ทุกวันนี้พี่ดังแล้วค่ะทุก
อ่
มี
คน
า
คนบอกว่ารอบต่อไปขอภาพคู่
ภาพภาพคู่กับใครครับผม
เอา
ใครเฮือใครเฮือ
อืมไม่ไม่เพราะว่ามี
เอาภาพคู่
ให้ให้
คนถามเยอะครับ
ให้ภาพคู่กับใครเฮือ
ก็อยากรู้ว่าภาพคู่
ภาพภาพคู่กับใครครับ
อืมอืมภาพคู่กับใครครับ
เออภาพคู่กับใครคะทุกคนช่วยบอกพี่หน่อยพี่แบบไม่รู้พี่ใส
อี
ๆไหนไหนเห็นว่าไงเห็นว่าไงป้ามองไม่เห็น
คู่สอนี่เด
ยา
โอ้
้ นี่เด้ก็ โอ้ยาวเลย
อืม
ใจเย็นครับทุกคนใจเย็น
อืม
คอมเมนต์แบบมันอ่านไม่ทัน
ซอทำไมไม่เข้ามาบอกนะว่าซออยากได้ภาพไหนน่ะ
โอ้วันนี้วันนี้มีร้องเพลงที่อุดรครับ
อ๋อ
เมื่อคืนผมก็ไลฟ์สดตามจนดึกเลยครับ
อืม ถ้าเวลานี้ก็ น่าจะ sound check อยู่
พี่ก็จะพี่ก็จะเกาะกระแสโดยการแบบเมาส์มอยรีวิวบอสรีวิวซอ
โอ้บอยติดตามอยู่
เว้ย
เลื่อนไปก็เจอพี่ยำ
ฉันเริ่มอายแล้วล่ะ
ไปติดตามอยู่เนาะอืม
แต่ว่า
อืม